ความฮักแพงบ่เคยแห้งหายทานน้ำใจบ่เคยห้อยแห้งคอยเบิ่งแยงด้วยใจฮัก
กลับเข้ามาสู่เพื่อนกันวันเสาร์ครับในช่วงสุดท้ายนะฮะ
ใช่ค่ะ
ยังอยู่กับต่ายอรทัยและเสียงอันหนักแน่นของเหล่าบรรดาแฟนคลับของต่ายนะฮะ
ช่วงท้ายแล้ว แฟนคลับที่น่ารักคนนี้จ้า
เออ เราได้ฟังไปแล้วสองเพลงได้ชมไปแล้วสองเพลงด้วยกันนะครับเป็นสองเพลงเราคุ้นเคยกันดีแต่วันนี้เนี่ยต่ายมาในรายการเพื่อนกันวันเสาร์ก็จะมีเพลงพิเศษ
ใช่ค่ะ แมน โอ
ที่พิเศษจริงๆก็คือ
้
จะเป็น เพลงที่จะเป็นการโชว์ในในซีซั่น
ใช่ฤดูกาลที่จะถึง
ฤดูกาลหน้าที่จะถึง
ต่อไป
นี้
นี้ค่ะ
นะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไรฮะ
ค่ะ ร้องไห้ใส่เสียงเพลงค่ะเป็นบทเพลงของพี่นางสิริพรอำไพพงศ์ค่ะ
ได้ข่าวว่าเพลงนี้เต้นกระจาย
เต้นกระจายวันนี้ต้องดูแดนเซอร์เต้นกระจาย
<laughs> เดี๋ยว
เอาแล้วเราจะได้เห็นสายเต้นไหมอ่ะ
เดี๋ยว
ตอน
นิด
ลองดู
ตอนนี้ยังค่ะตอนนี้ยังตอนนี้วันนี้ยังวันวันนี้ยังเครียดอยู่
หน่อย อ๋อ ยังเครียดเรื่องท่าเต้นอยู่
เดี๋ยวลองดูแล้วกันฮะว่าเพลงนี้จะพิเศษยังไงและเป็นครั้งแรกนะฮะใน
ไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ
รายการด้วยครับก่อนจะจากกันไปครับต่ายเองครับอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆแฟนๆที่นี่ถือว่าเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งและอีกหลายล้านคนที่ชมรายการอยู่ที่ฟังรายการอยู่เชิญครับ
ใช่ค่ะ ทั้งประเทศเลย
ก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่ดูแลกันและกันมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ยังไม่ลืมกันนะคะยังไม่ทิ้งกันนะคะจนถึงอัลบั้มชุดที่สิบนะคะทุกท่านก็ยังให้การตอบรับอย่างอบอุ่นนะคะก็ขอให้กำลังใจที่ส่งมาแบบนี้นะคะต่ายเองส่งกำลังใจด้วยการถ่ายทอดบทเพลงให้กับทุกท่านนะคะขอให้เส้นทางของเรานะคะเดินก้าวไปคู่กันตลอดไปนะคะก็อย่าถิ่มกันเด้อนะคะออกอีกจากอัลบั้มก็ตามก็อย่าถิ่มกันค่ะ
เฮ้ โอ้ยบ่ถิ่มกันดอกบ่มีไผถิ่ม
ใครที่ติดตามชมแล้วประทับใจครับกับคอนเสิร์ตของต่ายนะฮะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะฮะสามารถที่จะติดต่องานเข้าไปได้ครับ
ใช่ค่ะ ติดต่องานจ้างได้เลยค่ะ ที่เบอร์นี้เลย ศูนย์ สอง หก หก เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า นั่นเองค่ะ
และนี่ก็คือรายชื่อของผู้โชคดีนะครับเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับที่ร่วมสนุกกันนะครับมีใครบ้างลองติดตามดูแล้วกันครับยินดีด้วยนะฮะทุกท่านเลยครับนะฮะที่ได้รับของรางวัลไปส่วนใครที่ส่ง
เสาร์ที่แล้วค่ะ ยินดีด้วยจ้า
เอส เอ็ม เอส เข้ามาหรือทาง Facebook ก็ติดตามได้ในวันเสาร์หน้าครับ
ใช่ค่ะ
เรามาทิ้งท้ายนะครับกับเพลงสุดท้ายสำหรับเพื่อนกันวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ด้วยเพลงเพลงนี้ครับชื่อเพลงว่าร้องไห้ใส่เสียงเพลงต่ายอรทัยครับ
ร้องไห้ใส่เสียงเพลง
ขอบคุณค่ะ เอามวนมวนน้ำกันค่ะ <laughs> ห้ามเงียบด้วยค่ะเพลงนี้ห้ามเงียบพี่น้อง
การให้
แล้วสนุกด้วยกัน
ผู้ใดน้อห้องเพลงนี้มาเข้ากับชีวิตคอยแท้นอ เปิดฟังวิทยุยามใดฟังเพลงซึ้งใจน้ำตาไหลคลอ ให้แต่งเพลงนี้ละนอหูบ่นอมันกินใจคนฟัง ผิดหวังนั่งกินน้ำตาเพลงบรรยายว่ารักถูกหักหลัง คนเคยสัญญาว่ารอได้ดีแล้วก็ขอเดินแยกทาง ช่างเหมือนชีวิตเราจังถูกหักหลังรักพังทลาย จึงได้ฟังเพลงอ่อนตอนดึก ยิ่งสะอึกไปก็กินใจ อยากปิดเพลงนี้ไว้ลึกๆในใจ กลับยังต้องการ บทเพลงซึ้งให้คิดถึงแต่อ้ายคนนั้น ฟังเพลงหวานให้คิดถึงวันมีกันเคียงกาย ผู้ใดน้อห้องเพลงนี้มาถือกับชีวิตคอยหลายๆคนแต่งคงเคยอกหัก นักร้องก็คงเคยรักพังจึงแต่งแล้วร้องได้ซึ้งใจ ฟังยามใด น้ำตาไหลยาวยาว จึงได้ฟังเพลงอ่อนตอนดึก ยิ่งสะอึกไปก็กินใจ อยากปิดเพลงนี้ไว้ลึกๆในใจ กลับยังต้องการ บทเพลงซึ้งให้คิดถึงแต่อ้ายคนนั้น ฟังเพลงหวานให้คิดถึงวันมีกันเคียงกาย ผู้ใดน้อห้องเพลงนี้มาถือกับชีวิตคอยหล ย คนแต่งคงเคยอกหัก นักร้องก็คงเคยรักพัง แต่งแล้วร้องได้สมใจ แต่ฟังยามใด น้ำตาไหล ยาวยาว
มาเข้ากับชีวิตคอยแท้น้อง ผู้ใดนะห้องเพลงนี้ มาถือกับชีวิตคอยแท้น้อง อรไทยมาห้องเพลงนี้ มาเข้ากับชีวิตไผบ่น้อง อรไทยมาห้องเพลงนี้ มันถือกับชีวิตไผบ่น้อง